สับปะรดมาแล้วจ้าสับปะรดวันนี้ป๋าเราเบิ้ลงานอีกหนึ่งเที่ยวครับโอ้โหสุดยอดครับ วันนี้ป๋าไปขึ้นสับปะรดมาอีกแล้วเมื่อวานก็ออกหนึ่งเที่ยวครับวันนี้ก็ออกอีกหนึ่งเที่ยว นี่ สายเพลาลอยครับ สับปะรดครับดู ลูกสวยมากเลย กลมดิกเลยนะฮะ ว้า ลูกสวยมากครับสับปะรด ดู วันนี้ป๋าจะไปอีกหนึ่งเที่ยวครับ แน่นอนเลยครับโอ้โหวิ่ง2 วันติดเลยครับ ใส่ย่อครับใส่ย่อเจ้านี้ดีนะครับนะเขาใส่ของไม่เยอะนะครับดูดิ ใส่ของไม่เยอะนะ น้ำหนักก็จะน่าจะอยู่ประมาณ3 ตัน 9 3 ตัน 8 3 ตัน 9 4 ตันประมาณนั้น สับปะรดสดเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงขนาดระดับ4 ตัน 2นะฮะ ถือว่าเจ้านี้เขาใส่ของไม่เยอะจริงๆแจ๋วเลย ดู สับปะรดครับสับปะรด การวิ่งงาน2 วันติดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าวิ่งทางใกล้ๆก็ยังโอเคนะครับถ้าวิ่งทางไกลๆก็จะเหนื่อยหน่อยครับ ยางอะไหล่มีครบครับ แขวนไว้ครับ ยางอะไหล่ล้อหลังก็จะอยู่ด้านท้ายครับ อยู่ใต้ล่างนี่ครับ ยางอะไหล่ต้องครบบล็อกถอดล้อแม่แรง มีไว้ให้ครบ เวลายางรั่วยางแบนจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ แจ๋วครับ ดู งานเที่ยวที่2ของวันนี้ เมื่อวานได้1เที่ยววันนี้ได้อีก1เที่ยว เตรียมออกอีกแล้วครับ ได้2เที่ยวครับ2 วัน 2เที่ยว2 วัน 2เที่ยวครับ2 วัน 2เที่ยว สบายสบาย อันนี้รถลูกชายป๋าออดครับ ป้ายแดงครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ เสียงเครื่องนี่ฟีด เสียงท่อนี่ดังฟีดเลยนะ รถป่าเราวัยรุ่นมันน่าดูเลยครับ ออกแล้ว ไฟนี่ขาวจั๊วะเลยอ่ะ ขาวจั๊วะเลยครับไฟครับดูครับขาวจั๊วะโอ้โหสุดยอด2 วันได้2 เที่ยวครับแน่นอนจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ตื่นกันทั้งบ้านเลยป๋าเอ้ยสุดยอดเลยป๋าเรานี่ฮะวัยรุ่นมากครับ ให้เดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับ